สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเทียนไขอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่าจะเป็นรูปทรงที่แตกต่างไป เพราะวันนี้เราจะทำ Egg Candles นะคะ หรือว่าน้องไข่เทียนไขนั่นเองค่ะ ซึ่งจะแตกต่างออกไปนิดนึงก็คือว่าไข่ที่จิ๊บใช้นะคะ จะมาจากเปลือกไข่ไก่แจ้ค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่งมาให้จากที่บ้านร้อยเอ็ดค่ะ ลองดูนะคะว่าขนาดแตกต่างกันจากไข่ไก่ปกติทีเดียวเลยล่ะค่ะ ซึ่งจะออกมาน่ารักขนาดไหน เรามาทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะได้แก่เปลือกไข่ไก่นะคะ ทั้งไข่ไก่ปกติและไข่ไก่แจ้ค่ะ ซอยแว็กซ์นะคะ เป็นขี้ผึ้งถั่วเหลืองค่ะ ไส้เทียนนะคะสำหรับติดลงไปในไส้นะคะ ไส้เทียนไข และก็ที่จะทำให้เกิดสีสันนะคะ นั่นก็คือสีเทียนนั่นเองนะคะ เราก็จะเลือกได้เลยนะคะ สีตามใจชอบเลยค่ะว่าเราจะชอบให้สีออกมาเป็นแบบไหน จะใช้สีเดียว สีผสม หรือทำเป็นสีสายรุ้งก็ได้เช่นกันค่ะ หั่นสีกันนะคะ เริ่มจากการละลายขี้ผึ้งก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะละลาย ฮัลโหล เสร็จแล้วจ้า เป็นไงคะ น่ารักไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งน้องไข่ไว้นะคะ สัก 24 ชั่วโมงค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาดูผลงานกันค่ะว่า น้องไข่ไก่แจ้กับน้องไข่ไก่ธรรมดาจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รัก วันนี้ครบ 24 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมากระเทาะเปลือกไข่กันนะคะว่า Egg Candles ของเราระหว่างไข่ไก่ธรรมดากับน้องไข่ไก่แจ้ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาน่ารักขนาดไหนค่ะ ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ น้องไข่ไก่พร้อมที่จะให้ยนโฉมแล้วจ้า สวยงามน่ารักเลยทีเดียวเลยจ้า ใบที่สองค่ะ ทีนี้ก็ถึงคิวน้องไข่ไก่แจ้ที่น่ารักของเรากันแล้วนะคะ มาแล้วจ้า น่ารักมากๆเลยค่ะ ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ น่ารักกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งน้องไข่ไก่ และน้องไข่ไก่แจ้ค่ะ ถึงขนาดจะแตกต่างกัน แต่ทั้งสองไซส์ก็น่ารักน่าใช้น่าจุดเทียนกันเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมค่ะ หากว่าชอบก็กดไลค์ หากว่าใช่ก็กดแชร์ แล้วก็ถ้าชอบมากที่สุดก็กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ